Tarot 2332 สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ ใครที่คิดถึงคุณจับจิตจับใจตอนนี้นะคะ ใครกันนะที่คิดถึงคุณจับจิตจับใจในตอนนี้ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ สาธุ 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 ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านางสาวปวีณาแสงภาสและผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดเปิดทางบอกทีนะคะ ใครกันนะที่คิดถึงคุณจับจิตจับใจในตอนนี้ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอชัดๆ นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงบ้าง ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามานะคะ หากสนใจดูดวงคลิกโปรไฟล์ทักไลน์ได้นะคะ ว้าวหนึ่งถ้วย มีคนคิดถึงคุณมากจริงๆนะคะหนึ่งถ้วยนะ คิดถึงอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ คิดถึงจับจิตจับใจ คิดถึงมากนะคะ คิดถึงคุณแล้วก็มีความสุขนะคะหนึ่งถ้วยนะ ใครกันนะ Knight of Chalice Knight ถือถ้วย เขาอยากจะมามอบความรัก เขาอยากจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากจะหยิบยื่นถ้วยความรักให้กับคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขารอคอยกันและกันก็ได้นะคะสองไม้ เป็นคนที่ไกลจากคุณนะ เขายังรอคอยคุณอยู่เลย คิดถึงคุณมากนะคะ ตอนนี้นะ กลางคืนจะคิดถึงคุณมากนะคะ คนไกลนี่เอง ใครกันนะที่คิดถึงคุณตอนนี้จับจิตจับใจ ไพ่ช่วยบอกทีนะคะสี่ไม้ ว้าว Strength สองถ้วยแปดไม้ ว้าว คนที่คุณกับเขารอกันนั่นแหละนะ King ถือดาบนะคะ โอ้ Seven of Swords เจ็ดดาบนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขายังไม่ชัดเจนกันเลยนะ Three of Wands คนไกลยังรอคอยเวลานะคะ นะเนี่ย ยังคงนั่งเฝ้ารอ ยังคิดถึงคุณนะคะเนี่ยนะ และ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบนะคะ ส่องตลอดนะ ถ้าไม่ได้บล็อกกันเนี่ยส่องตลอดนะคะ คนที่เป็นเหมือนบ้านของหัวใจนะคะสี่ไม้เป็นเหมือน soulmate เป็นเหมือน twin flame ของคุณนะคะสี่ไม้นะเขาคิดถึงคุณอยากจะอยู่มีความสุขร่วมกันกับคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยมีความสุข เคยคิดจะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นสี่ไม้เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ คนที่คุณกับเขาต่างกันนะคะ มีความคิดทัศนคติมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างกันนะคะ Strength นะ ด้วยอายุความคิดทัศนคติเชื้อชาตินะคะ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ เขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีสิงห์ได้นะคะ สองถ้วยโอ้ยเขาคิดถึงคุณมากนะคะสองถ้วยเขารักคุณมากเป็นคนที่คุณกับเขารักกันนะคะอยากอยู่ด้วยกันอยากใช้ชีวิตอยากมีเวลาอยู่ด้วยกันอยากมีความสุขร่วมกันนะคะสองถ้วยนะคิดถึงคุณมากค่ะแปดไม้เป็นคนที่คุณกับเขามี เคยพัฒนาความสัมพันธ์มาแล้วนะคะเขาตอนนี้อยากติดต่อกับคุณมากนะคะรักคุณจนล้นใจนะคะอยากติดต่อกับคุณมากพลังงานดีนะคะเนี่ย นะคิงถือดาบเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะเป็นคนที่มุ่งมั่นทำอะไรทำจริงนะคะเป็นคิงถือดาบเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะอยากมาหาคุณเนี่ยอยากบินมาหาคุณนะคะเนี่ยนะ ตัดสินใจแน่วแน่แล้วนะคะนะตอนนี้นะอยากมุ่งหน้าทำตามฝันของตัวเองนะคะอยากมีครอบครัวอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะ Seven of Swords แต่ตอนนี้เขายังคงเก็บความรู้สึกไม่ยอมไม่เปิดเผยนะคะ บางคู่บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะนะต้องเก็บเป็นความลับนะคะ Three of Wands คนไกลนะคะคนที่เขาก็รอคอยคุณคุณก็รอคอยเขานะคะเขายังคอยนับวันเวลาที่จะได้เจอคุณนะคะเนี่ย คุณกับเขาอาจจะแบบอยู่กันคนละจังหวัดคนละทวีปคนละโลกเลยก็ได้นะคะ นะคิดถึงคุณมากนะคะบางคนก็อยู่ใกล้ๆกันแต่เหมือนไกลกันเพราะว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนยังต้องปิดเป็นความลับนะคะเจ็ดดาบนะ Page of Swords เขาสืบส่องตามดูคุณตลอดนะคะเนี่ยนะ เขายังอยากจะรู้ความเป็นไปของคุณนะคะถ้าบล็อกกันก็ยังอยากจะรู้อยากจะเห็นนะคะและไม่ยอมนะคะยังไม่ยอมที่จะจบกับคุณนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเขารักคุณจนล้นใจนะคะหนึ่งถ้วยและสองถ้วยนะคะโอ้ รักเหลือเกินห่างกันไปก็คิดถึงนะคะคิดถึงคุณจับจิตจับใจคิดถึงคุณมากนะคะสองถ้วยรอเวลาที่จะแบบมี plan ว่าจะพากันไปเที่ยวด้วยนะคะเนี่ยนะบางคู่บางคนเนี่ยนะคิดถึงคุณมากนะคะ นะ โอ้หมอสลับ เอาไปข้างๆกันเลยนะคะสองถ้วยหนึ่งถ้วยนะ แล้วเขาคนนั้นที่คิดถึงคุณจับจิตจับใจตอนนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณไหมนะ ไพ่ช่วยบอกทีนะคะขอชัดๆเขาคนนั้นที่คิดถึงคุณเขาอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ไพ่ช่วยบอกทีขอชัดๆนะคะ ตกหลุมรักนี่ไงเขารักคุณจริงๆหนึ่งถ้วยสองถ้วยนะคะ รักคุณจนล้นใจนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมอ่ะ ฉันแคร์นะ อย่าคิดมากไม่อยากให้คุณคิดมากนะคะ ตอนนี้เขาเจ็บปวดจริงๆนะคะเนี่ยนะกับการที่ไม่มีคุณเนี่ยยังเฝ้ารอนะคะทรมานนี่ไง ทรมานเฝ้ารอคิดถึงคุณนะคะ แต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆที่จะเข้ามานะคะ และไม่เคยมีวันลืมคุณนะคะ ยิ้มเข้าไว้นะคะ เขาอยากให้คุณยิ้มเข้าไว้นะ ตอนนี้คิดถึงคุณ อยากเห็นรอยยิ้มของคุณ และต้องการคุณนะคะ ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เมื่อถึงเวลาเขาจะถือถ้วยความรักมาหาคุณเลยนะคะ เนี่ย ตอนนี้เขายังรออยู่ คิดวางแผนอยู่นะคะ ว่าเขาจะกลับมาหาคุณยังไงนะคะ อาจจะไกลกันนะคะ นี่คือคนที่เขาคิดถึงคุณจับจิตจับใจนะคะ ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะ ฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ